กระแสฟุตบอลไทยกลับมา fever ฮอตฮิตอีกครั้ง หลังกลับมาทำผลงานอย่างยอดเยี่ยม ผ่านเข้าชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลซูซูกิคัพ ด้านตั๋วนัดชิงไม่ต้องพูดถึง ขายเกลี้ยงตั้งแต่วันแรก อะไรที่ทำให้แฟนบอลกลับมาคลั่งไคล้อีกครั้ง หรือจะเป็นเพียงกระแสแค่ชั่วครู่ชั่วยาม ฟังการวิเคราะห์ได้จากโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุล
ต้องคุยกับเขาคนนี้เลยนะครับโค้ชเฮงครับว่าตกลงแล้วเอ๊ะตกมันเป็นมันเป็น fever มันจะมาแป๊บเดียวแล้วมันจะหายไปหรือมันจะยังไงกันแน่นะครับสวัสดีครับโค้ชครับ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหเพิ่งเคยเจอตัวจริงนี่เขาหลอกกันทั้งทีมหรือเปล่าฮะ
<laughs> อ่า
นักบอลทีมชาติเหรอครับ
โอ้โห
ค่ะ
นะโค้ชตกลงทำไมมันถึงกลับมาฮิตได้อีกครั้งหนึ่งมันเป็นกระแส fever ได้ยังไงฮะ
อืมก็คงเป็นเพราะว่าฟุตบอลไทยเนี่ยเป็นอาชีพนะครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วแต่ละทีมนี่มีแฟนคลับอยู่แล้ว อย่างชลบุรีก็มีผู้เล่นสองคนเกิกฤทธิ์กับสุทธินันท์
อืม
ก็มีแฟนบอลต้อง เจ็ดพัน อยู่แล้ว
โอ้โห
นะครับ ชาปุยนี่คงไม่ต้องพูดถึงครับนอกจากแฟนบอลแล้วยังมีแฟนผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เออแล้วก็
เออมีมีเยอะไหมแฟนผู้หญิงเขาว่า
ครับ
โค้ชเขียนหน่อยเร็วเขียนหน่อยเร็ว
มีมีมีแฟนเก้งกวางก็มีเยอะด้วยเออชะปุย
ใช่ครับคือแต่ละทีมเนี่ยมันจะมีแฟนติดตามอยู่แล้วพอมาเล่นทีมชาติเขาก็มาเชียร์ทีมชาติด้วยครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ดังนั้นแฟนๆทั้งหลายของแต่ละท่านแต่ละท่านนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฟุตบอลกลับมาฮอตมากๆเลย
ใช่ครับผมครับ
ค่ะแล้วที่มาไกลได้ถึงขนาดนี้หมายถึงฝีไม้ลายมือตอนนี้ต้องเรียกว่าสุดยอดจริงๆค่ะเกิดจากอะไรบ้างคะโค้ช
ครับ เออจริงๆถ้าถ้าพูดตรงๆก็คือ เอ่อทีมชาติไทยเนี่ยยัง ไม่ไปที่ไหนเลย
ฮะ
ค่ะ
ครับคือเรายังมาที่จุดเดิมครับ
อืม
เราเคยได้แชมป์ ซีเกมเรา
ฮะ
ค่ะ
ก็ได้เมื่อก่อนแล้ว
อืม
เราเคยเป็นที่สี่เอเชียนเกมเราก็เคยเป็นที่สี่แล้ว
ค่ะ อืม
เราเคยเป็นแชมป์เนี่ยครับซูซูกิเมื่อก่อนเขาเรียกไทเกอร์คัพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็เคยได้มาแล้ว
เป็นมาละ
ถ้าเราได้ครั้งนี้นั่นคือเรามาอยู่ที่จุดเดิม
ค่ะ
อืม
อืม
และต่อนนี้ไปเราจะพัฒนายังไงตรงนี้สำคัญที่สุดครับผมครับ
ค่ะ ค่ะคือจะต้องเดินหน้าขึ้นขึ้นขึ้น
อืม
ใช่ครับผม
step ไปกว่านี้อืม
ครับ
จำได้ว่าช่วงหนึ่งมันดังมากอ่ะมันฮือฮามากทั้งเรื่องของความสามารถของนักเตะหรือ
ครับ
ค่ะ
แม้แต่บางที เอฟ ซี แฟนคลับอะไรต่างๆที่เป็นแฟนบอลเนี่ย
อืม
ครับ
แล้วมันก็หายไปแล้วอยู่ดีๆมันก็เหมือนเป็นเป็นลูปเป็นกราฟตุ้มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
คือคือตรงนี้ผมก็กลัวว่ามันจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะ
อืม
ค่ะ
คือของไทยเนี่ยมัน เป็นอะไรมันเป็นตามกระแสครับผมแต่จริงๆแล้วผมว่าเมื่อก่อนมันยังไม่เป็นอาชีพแต่ตอนนี้มันเป็นอาชีพแล้วนะครับเพราะว่าผมคิดว่ากระแสตรงนี้คงจะอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ที่ว่าเราจะพัฒนายังไงให้มันดีขึ้นอย่างที่บอกว่าเราจะ
ค่ะ อืมอืม มากขึ้นค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปบอลโลกตอนไหนไอ้สำคัญที่สุดที่สำคัญคือทัวร์นาเมนต์ที่เป็นเขาเรียก
อืม
major tournament ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเนี่ยเรายังไม่ไปไหนเลยครับแต่เราก็เอาซีเกม
ค่ะ อืม ค่ะ
ในอาเซียนเนี่ยเราเราเราเป็นหนึ่งอยู่แล้วครับครับ
ค่ะคือจะไม่ให้เป็นกระแสวูบวาบก็อยู่ที่การพัฒนาของทีมเราด้วย
อืม
ใช่ครับแน่นอนครับผม
แบบนี้
อย่างสังเกตได้เลยเราเราเป็นคนอ่านข่าวอยู่อย่างเงี้ยเรา
ค่ะ
ครับ
จะรู้ว่าว่าโอ้ช่วงหลังๆนี่ข่าวฟุตบอลค่อนข้างมาเยอะคือกินพื้นที่ในสื่อได้เยอะมากๆอ่ะแปลว่ามันต้องมีอะไรดีแน่ๆและที่สำคัญคือการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้เป็นระดับอาเซียนด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับคิดว่าความสามารถของนักเตะทีมชาติไทยของเราตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนละ
เอออย่างที่บอกคือถ้าพอเป็นอาชีพปั๊บเนี่ยเราก็จะเป็นมี academy แต่ละสโมสรมี academy
ค่ะ
อืม
มีแท็กติกใหม่ๆขึ้นมาครับส่วนใหญ่เราก็จะใช้โค้ชต่างชาติด้วยโค้ชคนไทยด้วยได้เรียน
อืม
ค่ะ
รู้ในเรื่องของเอ่อหลักการเล่นเนี่ย แล้วก็มีแพ็กเกจมันจะตามมาก็คือทีมชาติเนี่ยที่แข็งแกร่งขึ้นซึ่งเราเห็นว่าตอนนี้ทีมชาติเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยได้เรียนรู้
ค่ะ ปึกขึ้น
อืม
แท็กติกใหม่ๆเข้ามานะครับอย่างที่บอกในอนาคตเราจะพัฒนาอย่างไงซึ่งแท็กติกต่างๆเนี่ยมันใช้เวลาอย่างน้อยถึงสิบปีนะอันใน้ในอนาคตผมมั่นใจมากครับว่าฟุตบอลไทยเนี่ยมีโอกาสไปบอลโลกแน่นอนไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะโอ
academy ของบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ
อืม
academy ชลบุรี
อืม
อืม
บางกอกกลาสเนี่ยหรือแม้แต่ของเมืองทองเองซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้มีการลงทุนตรงนี้เยอะมากครับผมครับ
จะไม่ใช่คำพูดขำๆหรือคำพูดปรามาสอีกต่อไปมีโอกาสเป็นความจริง
ใช่ครับผม
คือ
ครับผม
นะคะ
ยังไงก็ตามถ้ามันเป็นกระแสเนี่ยความกดดันมันก็เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมหรือแม้แต่นักฟุตบอลเองก็ตาม
อืม ค่ะ
<laughs> ตอนนี้เอาถามในมุมของผู้จัดการทีมเขากดดันยังไงบ้าง
เอ่อถ้าเป็นสโมสรก็มันมันมีคำฟุตบอลอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
อาชีพฟุตบอลเนี่ยเป็นอาชีพที่สวยงามมาก
อืม
ค่ะ
จนกระทั่งถึงวันแข่งขันนะซึ่งซึ่งตรงนี้มันเป็นคำของฟุตบอลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการกดดันตรงนี้คือมันฟุตบอลอาชีพเนี่ยอันดับแรกคือผลงานครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการประเมินฟุตบอลเนี่ยของฟุตบอลเนี่ยมันจะประเมินในแต่ละอาทิตย์นะครับถ้า
อืม
เอาเอาชัวร์ๆเลยคือถ้าแพ้สามนัดติดกันเนี่ย
ค่ะ
ก็คือโดนไล่ออกครับ
โอ
เพราะฉะนั้น
้
อืม
ผลงานครับมันจะเป็นเป็นเป็นอาชีพที่กดดันมากครับ
กดดันมาก ค่ะ
โหดร้ายใจร้ายที่สุด
ค่ะ
มาทำกับทีมฟุตบอลไทยของน้องได้ยังไง แล้วนักฟุตบอลเขารู้สึกยังไงบ้างนะ
คือจริงๆนักฟุตบอลก็คือต้องเป็นมืออาชีพอะครับผม
ค่ะ
อืม
คือเป็นมืออาชีพนี่หมายความว่าทั้งนอกสนามในสนามก็คือการให้เกียรติกับทีมฟุตบอล
เป๊ะ อืม
การเกมฟุตบอลคือเตรียมความพร้อมครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เราเป็นอาชีพก็จริงอยู่แต่ว่านักฟุตบอลส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ค่อยเป็นอาชีพเท่าที่ควรนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นนอกสนามเนี่ยเขาจะต้องเตรียมในเรื่องของการพักผ่อนอาหารการกินแล้วก็เตรียม มีสมาธิกับฟุตบอลอย่างเดียวครับ
ค่ะ
อันนั้นถึงจะให้ทีมเนี่ยรอดด้วยผู้จัดการทีมก็ไปด้วยกันด้วยก็รอดด้วยครับไม่ใช่ว่าผู้จัดการทีมเก่งยังไงแต่นักบอลแต่ละคนเนี่ยยังไม่มีวินัยเนี่ย
มีไหมมีไหมมีมีแบบเล็ดเล็ดเล็ดลอดมามีแบบมีมีเอาไม้เรียวลงไหมฮะฮะมีหวดก้นไหมฮะ
คือมีเยอะครับอย่างอย่างบุรีรัมย์เนี่ยถ้าเขาก็ปรับเป็นหมื่นๆนะครับเพราะนักบอลแต่ละคนตอนนี้ค่าตัวแพงมาก
โอ้ ค่ะ
อืม
ยิ่งเป็นนักบอลไทยตรงนี้เออยิ่งกว่าทองคำ
อืม
ถึงแม้ทองคำตอนนี้จะลงนะครับแต่ว่า
อืม
นักบอล
ค่าตัวมันไม่ได้ลงตามทองคำ
<laughs> ค่ะ
ใช่ผม
แต่ว่ามีมูลค่ายิ่งกว่าทอง
ครับ
อืมค่ะถ้าแบบผิดวินัยก็ปรับบ้างแต่เป็นจำนวนเงินที่เยอะหน่อยเพราะว่าแต่ละคนก็ค่าตัวไม่เบากัน
อ๋อ
จริงๆแล้ว
ทั้งนั้น ค่ะ
ฟุตบอลเป็นอาชีพเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากเป็นปีๆ
ค่ะ
การรักษาสภาพร่างกายของตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดครับผม
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้านักบอลแต่ละคนมีจิตสำนึกตรงนี้
ค่ะ
ไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องกฎกติกาที่เขาตั้งไว้ครับมาซ้อมทุกวัน มี ลงมาซ้อมมาฝึกทุกวันเนี่ยพัฒนาตัวเองเนี่ยครับผมว่า
อืม
ค่ะ
ตรงเนี้ย เออทีมเนี่ย
ค่ะ
มันมันส่งผลถึงทีมชาติด้วยครับผมครับ
ค่ะขอแค่มีวินัยก็เอาวินัยเข้าไปอยู่ในทีมไหมโอ้จะได้แบบมีวินัยกันหมดเลย
ใช่
เขาไม่ต้องไปไหนกันละถ้ามีไป <laughs> สงสารนักฟุตบอลเถอะเออให้เขาไปให้เขาไปมีอนาคตที่ดีนะ
โดนปรับกันหมดเลยเออ นะคะ
ครับ
เริ่มแรกของทัวร์นาเมนต์นี้เป็นยังไงบ้างครับความคาดหวังที่เกิดขึ้น
ค่ะ
จริงๆเราอย่างที่บอกเราเป็นเจ้าอาเซียนอยู่แล้วนะครับยิ่งนักบอลแต่ละคนมีการพัฒนาระดับสโมสรคือเราแข่งกันทั้งปีเนี่ยนักนักฟุตบอลมีการพัฒนาทั้งปีเนี่ย
อืม
ถึงมารวมตัวกันนิดๆหน่อยๆเนี่ยคือระบบต่างๆวิธีการเล่นต่างๆมันมาจากสโมสรอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าโค้ชเนี่ยเข้ามาดูแลปั๊บก็ ใช้จิตวิทยานิดนึงนะครับแล้วเน้นแท็กติกง่ายๆนิดนึงเนี่ยซึ่งแท็กติกต่างๆเนี่ยนักฟุตบอลเรียนรู้มาจากสโมสรอยู่แล้ว
อืม
อืม
ครับ
อืม
ค่ะและอีกไม่กี่วันที่จะชิงกันอีกแล้วค่ะความมั่นใจเนี่ยอยู่ในระดับไหนคะ
ครับ เออผมคงให้ห้าสิบห้าสิบครับเพราะว่าฟุตบอลมันมีเออเขาเรียกความได้เปรียบมันมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งเรื่องความสด
ค่ะ
อืม
แน่นอนความสดเนี่ย
ความสดคือ
คือลง
คืออายุวัยหรือยังไงฮะ
ไม่ ก็มีส่วนครับผมนะครับอันดับสองก็คือในเรื่องของเอ่อความกระหาย
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
นะครับเราจะเห็นว่าเอ่ออย่างแมตช์ที่แล้วที่เราแข่งกับฟิลิปปินส์เนี่ย
อืม
เอ่อคนดูสี่ห้าหมื่นคนคนเต็มไปหมดเนี่ย เอ่อความกระหายมันมีอยู่แล้วความสด
อืม
ค่ะ
ก็มีอยู่แล้วอันนี้คือเป็นมันเป็นโบนัสอย่างหนึ่ง
อืม
ค่ะ
เป็นเป็นความได้เปรียบนะซึ่งซึ่งเราก็ต้องใช้ความได้เปรียบที่ที่เล่นในบ้านเนี่ย เอาชนะให้ได้ก่อนนะเพราะเพราะเล่นนอกบ้านเนี่ยเขาก็ได้เปรียบเราอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันอยู่ที่ว่าเกมในบ้านนอกบ้านเนี่ยแล้วมันอยู่ที่แท็กติกการเล่นของโค้ชด้วยครับซึ่งตรงนี้สำคัญที่สุด
อืมอืม
ผู้เล่น จะต้องมีอย่างที่บอกคือมีความกระหายที่จะลงไปเล่นด้วยเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันสามารถเอาชนะได้อยู่แล้วอย่างล่าสุด อย่างกับฟิลิปปินส์เนี่ยเรานำหนึ่งศูนย์ปั๊บเราลงถอยไปรับสิบคนเลยแล้วโต้กลับเนี่ยซึ่งเราโต้กลับเราก็ได้สองลูก
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่แท็กติกการเล่นของโค้ชที่จะวางให้ผู้เล่นและผู้เล่นเนี่ยสามารถปฏิบัติได้ในเกมอันนี้เราชนะอยู่แล้วครับผมครับ
ค่ะ อืมนะคะ
แชมป์เก่ามันเป็นมาเลด้วยไง
อืม
ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องเตรียมรับมือกันมากขึ้นนอกเหนือจากเรื่องเทคนิคอะไรต่างๆความพร้อม คิดว่าจะรับมือกับแชมป์เก่ายังไงบ้าง
เออ ถ้าพูดถึงโค้ชเนี่ยอย่างซิโก้เนี่ยเขาก็ไม่เคยแพ้มาเลย
อืม
นะครับ เออแมตช์แรกเราก็ชนะเขาได้นะครับแต่ว่าฟุตบอลมันจะเป็นอะไรที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือชนะรอบแรกมามาเจอกันแมตช์ชิงเนี่ย
ค่ะ
มันเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีมที่เคยแพ้รอบแรกแล้วมาชิงเนี่ยทีมนั้นทีมที่แพ้จะชนะครับ
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าแท็กติก
อืม
ที่เราเล่นกันอยู่โดยเฉพาะผู้เล่นที่มีแต่ละคนมีความลงตัวไม่ว่าเมสซี่เป็นผู้เล่นที่น่ากลัว
อืม
ค่ะ
ชัปปุยก็เป็นผู้เล่นที่เก่งนะครับ
อืม
เอ่อ เกิกฤทธิ์หรือแม้แต่สุทธินันท์ผู้หอมเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่เล่นบอลเป็นนักบอลที่เล่นบอลเป็นนักเล่นบอลที่เล่นบอลเก่งนักบอลที่เล่นน่ากลัวมารวมกันปั๊บเนี่ยมันสามารถคือในทีมตัวนี้มันมีลงตัวตรงนี้ด้วยนั่นคือมีทั้งเก่งมีทั้งน่ากลัวและเล่นบอลเป็นนะครับซึ่งตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็คงคงจะเอาชนะได้ไม่ยาก
ไม่น่ากลัวจนเกินไปอะไรแบบนี้ค่ะไหนๆพูดถึงมาเลแล้วนะคะพูดถึงประเทศอื่นๆด้วยในแถบอาเซียนตอนนี้ฝีไม้ลายมือของเขาเป็นยังไงกันบ้างคะการพัฒนาเหมือนกับไทยไหม
ครับผม เออมันมีมันมีภาษาอังกฤษคำหนึ่งที่ว่า if you don't do someone else do ก็คือตอนนี้มาเลไม่ว่ามาเลเวียดนาม
ค่ะ
แม้แต่เขมรเองเนี่ยเขาจะมีโครงสร้างเขาเขาจะจ้างเอ่อที่
อืม
เอ่ออย่างเวียดนามนี่เขาจะจ้างฮอลแลนด์มานานแล้วมาวางโครงสร้างให้ฟุตบอล
ค่ะ
เราก็ยังไม่จ้างใครเลยเพราะตอนนี้เรายังไม่มีโครงสร้างอะไรนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราไม่ทำตรงนี้อย่างที่บอก
ค่ะ อืม
someone else do เนี่ย
เขาก็ทำกันหมด
ใช่แล้วเรา
ค่ะ
อืม
เราจะแพ้เขาครับ
อืม
อืม
คือจริงๆแล้วผมไม่ได้กลัวมาเลยนะ
ค่ะ
ผมกลัวเวียดนามมากเพราะว่าโค้ชโครงสร้างต่างฮอลแลนด์มาวางไว้ตั้งแต่ปี
อืม
หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ
ค่ะ
แล้วโค้ชญี่ปุ่นคนนี้ก็อยู่ภายใต้ของโค้ชฮอลแลนด์คนนั้นแล้วก็
อืม
อืม
มีประสบการณ์เยอะมากเราจะเห็นว่า
ค่ะ
เวียดนามเล่นบอลผิดไปเยอะเลยนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งตรงนี้ถ้าเราเราไม่มีโครงสร้างตรงนี้อย่างล่าสุดเนี่ยเราเราแข่งกับญี่ปุ่นเมื่อวานนะครับผม
ค่ะ
เออญี่ปุ่นก็เตรียมทีมกันมานานแล้วเป็นชุดโอลิมปิกครับแต่ไทยเพิ่งเตรียมทีมได้สองวันนะครับ
ฮะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าการจัดการเนี่ย
ค่ะ
เรายังยังมีปัญหาอยู่นะครับผมครับ
อืมนะฮะอย่างที่บอกว่าการแข่งขันในแมตช์นี้นัดนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะว่ามีผลกับเรื่องของ
ค่ะ
ranking หรือว่าอันของทีมฟุตบอลของเรานะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ครับผม
มาคุยกันต่อนะครับพูดถึงเรื่องของการขึ้น ranking หรือว่าการจัดอันดับของทีมไทยเนี่ยนะฮะเ
ครับ
ค่ะ
ป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เออ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันอย่างอย่างซีเกมหรือ ไอ เอ เอฟ เอฟ Suzuki เนี่ยมันไม่ได้จัดโดยฟีฟ่า
อืม
ค่ะ
นะครับ ถ้าเราถ้าไม่เกมที่ไม่ได้จัดโดยฟีฟ่าเนี่ยเราจะไม่มีแต้มมันก็เหมือนแข่งก็ได้สามแต้มอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ถ้าฟีฟ่าจัดสมมติมันมีฟีฟ่าเดย์นะครับ
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับเราไม่ค่อยแข่ง
ค่ะ
อย่างล่าสุดเราไปแข่งกับจีนเราแพ้แพ้เราก็ไม่ได้แต้มนะ
ค่ะ
อ๋อเขาไม่ได้จัดอันดับเขาไม่ได้เอาแต้มลงไปเพื่อจะทำให้เรามีคุณภาพที่ดีขึ้น
อ๋อ
ไม่ใช่คือ
หรือมีโอกาสได้ก้าวไกลมากขึ้นหรือไง
ใช่ถ้าเราแข่งบ่อยๆครับแข่งตามหมายกำหนดการโปรแกรมที่เขาวางให้
อืม ฮะ
เราแข่งปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้แต้มแต่มันต้องชนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วถ้าสมมติ
ครับ
อืม
ชนะรอบนี้เราจะมีโควต้ามีสิทธิพิเศษหรือว่ามีการขยับอะไรบ้างไหมคะ
เออ
อืมไม่ไม่น่ามีเขาก็เหมือนซีเกมครับคือเราก็ได้แชมป์เราเป็นเจ้าอาเซียน
อืม ค่ะ
คือจบแล้วจบเลย
แล้วถ้า
ก็ชนะ
เราก็ได้
ไปแข่ง
ไป
ตำแหน่งไป
แข่งถ้าไปแข่งโอลิมปิกหรือฟุตบอลโลกอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืมอืมค่ะ
แน่นอนเรามีโอกาสแน่นอน อย่างที่บอกก็คือถ้ามีฟีฟ่าเดย์มีแมตช์ของฟีฟ่าจัดเนี่ยเราต้องแข่ง
ค่ะ อืม
เราอาจจะเอาทีมอ่อนๆมาแข่งก็ได้เพื่อเอาชนะเพื่อจะได้
ค่ะ
ranking สูงๆนะอันนี้มันทำได้อยู่แล้วครับแต่ว่ามันก็ไม่เหมาะเพราะเราเราต้องแข่งกับทีมถ้าเราอยากพัฒนาเราแข่งทีมแข็งๆอ่ะไม่ต้องเอาไป
มันก็เหมือน
ค่ะ
ทีมอ่อนๆนะครับครับ
อืมก็เหมือนได้เขาเรียกอะไรคือเตะไปก็สะสมเขาเรียกสะสมความสามารถไปเ
อืม
ใช่ครับ
พิ่มมูลค่าของตัวเองไปเรื่อยๆเผื่อวันหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
จะก้าวไปสู่ อนาคตของฟุตบอลโลก
อืม
ครับครับ
อืมเออหนูหนูอยากรู้รู้มากเลย ทีมไทยจะไปฟุตบอลโลกหนูได้ยินมาตลอดเวลาเลยนะ <laughs> แล้วมันยังไงล่ะตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วมันมีโอกาสขนาดไหนฮะ
เออคือยังครับผม
อืม
เพราะว่าทีมชาติอายุ สิบหก สิบเจ็ด ปีเนี่ยเรายังไม่ได้แชมป์เลย
อืม
อืม
และไม่ไม่ต้องได้แชมป์เรายังไม่ได้เล่นรอบสุดท้าย เราจะเห็นว่าประเทศที่ได้ไปเล่นรอบสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ญี่ปุ่นหรือกาตาร์อะไรเนี่ย ในอนาคตเขาได้ไปฟุตบอลโลกแน่นอน
อืม
เพราะว่าระดับเยาวชนเนี่ยเขา ได้ไปเล่นบอลโลกมาแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าระดับเยาวชนเราไม่ได้ไปบอลโลกเนี่ยเราอย่าไปฝันว่าเราจะได้ไปบอลโลกเพราะฉะนั้น
โอ้โห
มันอยู่ที่โครงสร้างข้างล่างครับผมถึงบอกว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นนักบอลอะคาเดมี่
ค่ะ อืม
ของบุรีรัมย์ชลบุรีหรืออะไรเนี่ยหรือบางกอกกลาสเนี่ยขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกคือ มันมันเป็น แท็กติกที่เด็กๆได้ถูกถูกปลูกฝังมาแล้วครับ
ค่ะอืม
อืม
ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นว่าทีมชาติแม้ทีมชาติชุดใหญ่หรือ บอลอาชีพในไทยแลนด์ลีกหลายๆสโมสรเนี่ยมันมีนักบอลที่ดีๆไม่พอนะเราจะเห็นว่าทีมที่อยู่ในหนึ่งสี่ก็คือทีมที่มีนักบอลที่มีเงินซื้อเด็กเข้าไปเล่นครับแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ทีมระดับล่างๆเนี่ยคือนักบอลเองเนี่ยในเรื่องของแท็กติกการเล่นเนี่ย ยังบกพร่องอีกเยอะครับยังไม่
โอ้
อืม
ค่อยเข้าใจครับผมครับ
ไม่มีความหวังเลยเหรอโค้ช
ค่ะค่ะ
<laughs> การไปบอลโลกคงอีกนานนะครับผมอีกนานแต่ผมว่า
ค่ะ
สิบปียี่สิบปีงั้นเลยไหม
อืมก็คงภายใน แปดถึงสิบ ปีเนี่ยครับ
ค่ะ
อืมอืม
เรามีโอกาสแน่นอนครับผมครับ
เออเราอยู่ทันเรายังอยู่รอทัน
ครับ
อืมอาจแป๊บเดียว
เออ เออ
เรายังรอรถไฟฟ้ากันได้เลยเป็นสิบปี
เออได้ได้สิบปีแป๊บเดียว
ใช่ไหมเออ
นะคะพูดถึงเรื่องของกำลังใจของนักฟุตบอลบ้างโดยเฉพาะช่วงนี้อย่างที่บอกกันว่า fever จริงๆนะคะแล้วก็แฟนๆเนี่ยโอ้โหซื้อตั๋วกันเนี่ยหมดแล้วหมดอีกอยากจะรู้ว่ากำลังใจที่ได้มาจากการที่แฟนๆเขาไปเชียร์เนี่ยมันมีผลกับการแข่งขันของนักฟุตบอลมากน้อยแค่ไหน
ครับ แน่นอนครับผมนะครับในเรื่องของกำลังใจอย่างที่บอกคือมันจะสร้างความ
ค่ะ อืม
แรงจูงใจฮึกเหิมแล้วก็ความกระหายของเด็กด้วย
ฮึกเหิมมา ค่ะ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยฟุตบอลมันมันอย่างที่บอกแรงจูงใจมันเป็นสิ่งหนึ่งแค่นั้นเองแต่ว่า ความเข้าใจเกมแท็กติกการเล่นของเกมเนี่ยมันจะต้อง เด็กๆต้องเข้าใจด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
อย่างที่บอกว่าพอเราไปรับลึกๆเนี่ยเราจะโต้กลับได้ไหมเราต้องคำนึงถึงมาเลด้วยว่าเขาอ่ะ
ค่ะ
ก็รู้ว่าไทยต้องโต้กลับอยู่แล้วเพราะคราวที่แล้วเขาโดนถึงสองประตูนะ
ค่ะ
อืม
ครับเพราะนั้นตรงนี้ เออมันจะเป็นสิ่งที่พอลงไปสนามแล้วโค้ชด้วยผู้เล่นด้วยการสื่อสารกัน ที่รวดเร็วเนี่ยจะทำให้และเด็กมีความเข้าใจไหมไอ้ตรงนี้สำคัญที่สุดที่สำคัญคืออย่างนี้บอกถ้าเรากระหายถ้าผู้เล่นกระหายแล้วเล่นได้ตามฟอร์มตัวเองนะครับ
ค่ะ
เออผมยังเป็นห่วงเด็กๆไทยเนี่ยคืออายุยังน้อยของเราเป็นทีมที่อายุน้อยนะครับ
อืม ค่ะ
คือถ้าเรามีแท็กติกการเล่นที่ว่าครอบครองบอลให้เยอะก่อนนี่ครับแล้วก็หรือกดดันเขาให้รวดเร็วแล้วทำประตูให้เร็วเนี่ยเราชนะแน่นอนครับครับ
ค่ะอืมอยู่ที่ใจเนาะ
อืม นะ
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไม่ถามไม่ได้เลยจากเหตุการณ์ที่มีการจุดพลุกันในสนามเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เหตุการณ์นั้นเนี่ยก็เป็นข่าวครึกโครม
ครับผม
ทั่วโลกก็ลงข่าวเหมือนกันนะไม่ใช่แต่สื่อไทยนะ
อืมอืม
ครับ
มันบั่นทอนกำลังใจนักฟุตบอลไปบ้างไหมครับ
อืมตรงนี้คงไม่ครับผมนะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นกฎกติกาอยู่แล้วซึ่งอย่างที่บอกคือเวลาเราพัฒนาฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่แค่นักบอลอย่างเดียวมันเป็น
ค่ะ
อืม
เรื่องการบริหารการจัดการด้วยซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าฟุตบอลไทยเนี่ยเราก็จะจ้างรปภเข้ามาตรวจค้นอะไรหมดแต่ผมว่าไม่ทราบว่า เออมันหลุดเข้าไปได้ยังไง
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นกฎกติกาของ เอ เอฟ ซี หรือฟีฟ่าเขากำหนดอยู่แล้วว่า
อืม
ห้ามจุดพลุลงไปเนี่ยมันโดนปรับอยู่แล้วครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เราทำให้เสียเสียภาพพจน์ของฟุตบอลไทยด้วยแล้วก็ต้องดูคือมันเป็นความเข้าใจที่เราต้องแนะนำกับแฟนบอลนะครับ
อืมอืม นะคะ
อืม
นะ
ค่ะอืมอืม
ว่า แม้กระทั่งในลีกเองเนี่ยถ้าเรามีการสัมมนาแฟนบอลเหมือนในญี่ปุ่นหรือในเยอรมันปั๊บเนี่ย
อืม
มันก็จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ค่ะทำอย่างนี้บ่อยๆมีโอกาสโดนแบนได้ไหมคะหมายถึงในส่วนของทีมโดนใช่ไหมคะ
นะ แน่นอนครับผม แน่นอนครับผม
โอ้เขามองกันขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ครับ
อืม
จริงๆแล้วมันจะต้องมีกล้องครับส่องดูครับคนที่มีปัญหาเอาทำแบบนี้แล้วก็ไม่ให้เข้าสนาม
ค่ะ โอ้คือ
ครับ
อืม
กำลังใจอาจจะไม่เสียแต่มันเสียภาพพจน์
ใช่ครับผมใช่ครับ
ประเทศเราอืม
เออพอมันสะสมมากๆมันก็มันก็ดูไม่ดีจริงๆเนาะ
อืม ใช่
โอ้นี่ถามถึงเรื่องของวิธีการจัดการดูแลตัวผู้เล่นบ้างนะเป็นยังไงบ้างทั้งเรื่องของร่างกายและก็จิตใจให้มันร้อนแรงแบบนี้ตลอดไปครับ
<laughs> ค่ะ
เออคืออย่างที่บอกคือแต่ละสโมสรเนี่ยก็มีการ จ้างผู้เชี่ยวชาญตรงนี้อยู่แล้วไม่ว่าเรื่องของอาหารเรื่องของจิตวิทยาต่างๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็อยู่ที่ตัวของผู้เล่นเองเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมตัวเองด้วย
อืม
คือฟุตบอลมันไปด้วยกันครับเรื่องสภาพจิตใจสภาพร่างกายถ้าสภาพร่างกายอย่างเดียวจิตใจไม่เอาด้วยเนี่ยมันก็ไปไม่รอด
อืม
อืม
ถ้าจิตใจไปอย่างเดียวร่างกายไม่เอาด้วยก็มันก็ไปไม่รอดสองอย่างนี้มันต้องไปด้วยกันครับผมครับ
อืม ค่ะอืม
อืม นะท้ายสุดมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆหน่อยไหมครับหรือว่า
นะคะ
ในมุมอื่นๆที่ เราเองบางทีดูอยู่หน้าจอทีวีเนาะเออเราก็ไม่รู้ว่าเขาอยากจะพูดอะไรบ้างแต่ว่าคนที่
<laughs> โอ้โอ้โอ้
ครับ
คลุกคลีอยู่กับนักฟุตบอลเองอยู่กับทีมชาติไทยเองเนี่ยมีอะไรอยากจะพูดถึงบ้างครับ
ค่ะ
คือสำหรับตัวนักบอลเนี่ยคือเราเราต้องเปลี่ยนในเรื่องของ mindset อะครับพอเราไปแข่ง ในระดับอาเซียนเนี่ยหรือในระดับสูงๆเนี่ยเจอเกาหลีใต้ญี่ปุ่นหรืออะไรเนี่ยเราไปกลัวเขาแล้วเนี่ย
อืม
อืม
ซึ่งตรงนี้มันมันไม่น่ากลัวแล้วผมอยากให้นักบอลทุกคนที่ลงไปเล่นเนี่ยคือลงไปเล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญคือมีความสุขกับเกมที่ตัวเองเล่นมีความสุขกับตำแหน่งที่ตัวเองเล่นนี่ครับซึ่งตรงนี้มันจะช่วยไทยได้เยอะส่วนคนดูนั้นหรือแฟนบอลนั้นผมคิดว่าต้องมีความเข้าใจนิดนึง
ค่ะ
อืม
นะครับคืออย่าอย่าคำนึงถึงผลแพ้ชนะอย่างเดียวซึ่ง
อืม
ระยะหลังเนี่ยมันมีผลได้ผลเสียในการเล่นการพนันด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คือตรงนี้ถ้าเรามองเป็นกลางนะครับดูการพัฒนาฟุตบอลไทยดูการเกมที่สนุกสนานเนี่ยผมว่ามันจะได้ประโยชน์กว่าที่ว่าไปเล่นการพนันตรงนี้แล้วเอาการพนันไปนี้ไปกดดันโค้ชไปกดดันผู้เล่นอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นปัญหาของฟุตบอลในอนาคตด้วยครับผม
อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็นะเป็นลูกโซ่วกกลับมาที่วงกลมอันเดิมวิ่งกลับมาทีู่เดิมก็ไม่ไปไหนสักที
ใช่ ถ ก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกค่ะกีฬาก็คือดูเพื่อความสนุก
ค่ะ
ครับ
นะครับอย่างน้อยที่สุดก็อย่างที่บอกนะฮะการพนันก็ตัดตัดมันออกไปซะอะไรแบบนี้นะครับเห็นบอกว่าจะมีแข่งอีกทีสิบเจ็ด
อืมอืมอืม
สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบ
ครับผม แข่งในบ้านวันที่สิบเจ็ดแล้วก็ไปแข่งนอกบ้าน
ค่ะ
นะ
อืม
ครับ
ครับอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับทั้งทีมเลยแล้วก็
ครับ
ค่ะ
โค้ชด้วยวันนี้ขอบคุณโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลประธานพัฒนาเทคนิคชลบุรี เอฟ ซี ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะโค้ช
ว่างๆก็เชิญหนูไปนะ หนูว่างเลยช่วงนี้
อยากลงโทษนักกีฬามาก
ไม่สายไปใช่ไหม
อ๋อ <laughs>
<laughs> นะอ้าววันนี้เวลาหมดแล้วครับแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอดีเจเจ๊แหม่มและน้องรุ่นทามอีกครั้งหนึ่งในห้าเช้าข่าวใหญ่ลาไปก่อนครับ
ค่ะ ห้าเช้าข่าวใหญ่ สวัสดีค่ะ